โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Rc-Crown นะทุกคนก็เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดแคป วอ TK 400,000 cash เลยแล้วกันวันนี้ทำคลิปก็ขอจัดหนักจัดเต็ม ว่าผมเปิดไปแล้ว 200,000 cash ผมได้ล้อนี้มานะนี่ไง ล้อหนึ่งเดียวในเซิร์ฟนะครับผมพูดได้คำนี้นี่ บอกล้อใหญ่นะล้อใหญ่นะไม่ใช่ล้อเล็กนะล้อเล็กมีคนได้แล้วนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจัดเลยนะครับผมทุกคน ก็ใครที่เล่นใหม่ก็มาเอาของแจกได้นะทุกคนก็ผมจะไลฟ์วันจันทร์กับวันพฤหัสนะ ของแจกเต็มนะครับ นี่นะพวก เต็มเลยเต็มคลังผมเลยผม ถ้า แอดมินดูอยู่ก็ขยายช่องให้ผมสัก10โกดังนะครับ ขอสัก10โกดัง ไม่พอ5โกดังไม่พอครับ โอเคเราเริ่มกันเลยทุกคน บับ ฟิล์มครับผม ไม่เอาครับฟิล์มไม่สวยครับไม่แจกครับ แล้วล้อมาแจกครับไม่รู้ล้ออะไรอะแจกหมดอะ แหบแล้วล้อมาแจกครับ และล้อมาไอ้ที่ล้อแม่งรัวๆแล้วมันมาล้อถึงเดียวก็ล้อ TE มาดินี่ไง TE จริงว่ะ นี่อะไรเนี่ยโอ้โห แล้วไปดีครับแล้วไปทะเบียนสวยจัดครับผม4 star ครับโอ้โหโคตรเท่ สวยไปทะเบียนนี่สวยนะเอาถอดไปดูไม่ได้เลยเหรอ มาครับผมไปครับผมนี่ไงหัวใจครับ นี่อะไรเนี่ย มาดิเฮ้ยโอ้โห คลิปนี้นะผมขอคนละหนึ่งนะหนึ่งติดตามนะทุกคนนะ แล้วแม่งล้อมารัวๆมันเป็นสูตร200,000 แคสอุ้ยเฮ้ยมันสวยมากเลยนะทะเบียนอะ มา มีคนงอมนะมี <laughs> คนงอมนะวันเนี้ยบอกเลย ทุกคนเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูด้วยนะทุกคนนะแต่ผมว่าล้อนี้มันเหมือนล้อ TE37 เลยอะ ไม่มีผมเก็บอะไรกูดังมาแล้ววะนี่เนี่ยมันล้อนี่เลยไหม ไอ้เจี๊ยมันรุ่นเดียวกันเลย มาครับอีก 290,000 อีก29 ครั้ง แล้วผมไปไง เนี่ยกูดังไม่พอว่ะไปไงไปจักรยาน ไอ้เหี้ย โยนทิ้งดิเหี้ยรอเหี้ยอะไรมันนกเยอะแยะ ไป แล้วหวอบอกไม่เอาหวอถูก 300,000 ไป แล้วล้ออะไรอ่ะ ล้อกากก็ไปเขาบอกล้อกากก็โยนอย่างเดียวอ่ะ ไอ้เหี้ยมันต้อง เมี่ยง มาดิเฮ้ย เฮ้ยสวยว่าไปทะเบียนอะไรอ่ะ มาดิล้อดีไหมอันนี้ดีไหม ไม่รู้ก็เก็บไว้เอา ไป เฮ้ยทะเบียนโคตรเยอะสวยด้วย โอเคครับทุกคนต่อครับอีก22ครั้งนะ กูโยนมั่วไม่ถามด้วย เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ มาครับ ทุกคน ผมจะบอกว่าตอนนี้นะครับช่องผมจะเต็มแล้ว ผมเปิดไป400,000แค่นะคลิปนี้นะทุกคน นี่อะไรอ่ะล้อแม่งเยอะจี้เป่งเลยวะ มีซ้ำด้วยเหรอ เฮ้ย ล้อนี่สวยว่ะอะไรวะเนี่ย มีล้อซ้ำ มีล้อซ้ำไหมวะ ล้อซ้ำกูทิ้งเลยใครให้ล้อซ้ำมาวะทิ้งไม่หมดอ่ะ เก็บไป เก็บนิ่งของเต็มมากทุกคน เอาไว้แจกคนดูนะวันพฤหัสนะเดี๋ยวใครอยากดูก็มาวันพฤหัสนะแต่คลิปนี้น่าจะเกินวันพฤหัสอ่ะ คลิปนี้เดี๋ยวผมลงให้พรุ่งนี้เลยกันอ่ะคลิปนี้ลงวันพุธนะอ่ะเดี๋ยวตัดนั่งตัด ไป ลายอะไรวะเนี่ย โอเคครับทุกคนต่อครับ ผมว่าไม่มาว่ะมันฟุกว่ะ200,000แคสผมอ่ะมันฟุกว่ะ ไอ้เหี้ยเขาก็รัวเลยว่ะ ZM ตื่นแล้วเหรอวะเฮ้ยอย่าเพิ่งตื่นดิ ฮึบ อีกเหลืออีก10 ครั้งนะทุกคนมา เราจะมาหรือเปล่านะผมหาวอ TK นะไม่ใช่หาล้อนะหาวอ TK อยู่ตอนนี้อยากใส่ แปะเฮ้ย TA37 มาสีทอง ทุกคน ไอ้เหี้ยล้อเล็ก ไม่รู้มีราคาหรือเปล่านะแต่ผมดีใจไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยมีคนรับ 50M นะผมบอกเลยว่ากำไรวันนี้ไม่รู้กำไรหรือเปล่านะ ล้อใหญ่ ล้อใหญ่เลยเฮ้ยอะไรอ่ะ ทองอีกแล้ว ตอนนี้มันทิ้งอะไรไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยทิ้งอะไรไม่ได้แล้ว เอาไว้แจกเอาไว้แจกผมทิ้งไว้ ไป ไอ้เหี้ยโยนแม่งหมดละล้ออะไรล้อเลยอ่ะผมโยนหมดอ่ะ เฮ้ยมันไว้สีทอง มีคนใส่ล้อเล็กก็วะผมจะโยนล้อผมจะโยนล้อเล็กทิ้งหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยสตองแจกดิมันไม่มีนกแล้วนะ ไอ้เหี้ยแม่ง คือผมบอกเลยนะช่องไม่พอครับแอดมินเห็นแอดนี้ก็ ขออนุญาตนะครับ <laughs> มาเอาใครอยากได้อะไรมาเอาเลยนะคนในไลฟ์นะครับ ไม่ได้ไลฟ์ดิคนในดิสไป ไอ้เหี้ยล้อแม่งเยอะจังวะ โยนแม่งหมดอะ เฮ้ยทะเบียนโยนแม่งหมดอะ ไม่มาครับทุกคนผมบอกเลยคลิปนี้น่าจะไม่มาครับ400,000 cash เรานะครับทุกคน อันนี้คือ cap ใหม่นะคือเขาเพิ่งอัปเดตมาวันที่7หรือ8เนี่ยผมจำไม่ได้นะ เขาแบบ cap มาใหม่อ่ะปรับใหม่หมดเลยตอนแรกผมเปิดอันเนี้ย 15,000 นะผมเปิดได้ 300M นะใครที่ยังไม่ดูคลิปนะครับก็ รูปตัว i ขวามือเลยนะครับผมขวามือนะเดี๋ยวผมจะแปะให้ขวามือ ไปดูกันได้นะผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะ โบ๊ะ เอ้าอยู่ไหนวะ เอ้าเหี้ย ช่องไหนอะ แบบเอ้ย ไปครับหมดครับ เฮ้ยทีขอใหญ่ เอาวะเอาวะผมบอกแล้วผมส่งของแท้ ของแท้โยนทิ้งครับผม ของแท้ครับ ทั้งล้อใหญ่ทั้งล้อเล็กนะครับของแท้ครับคลิปนี้นะเพราะว่า ไม่รู้แต่มีคนรับแน่ๆครับผม สบายใจ สบายใจผมแล้วสบายใจผมแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมส่องราคาให้ดูนะทุกคนนะ37อยู่ที่ 200M ว่ะล้อเล็ก 200M ว่ะเย็ดเค 200M นะครับผมตอนนี้ 200M แล้วล้อใหญ่น่าจะ ไม่มีขายด้วย ไม่มีขายด้วยครับและ KP ขายเวอร์วังอลังการเกินไปมันเปิดทุกคนเดียวเลยมั้ยเนี่ย และชื่อแฟนต้าขอใส่ตัดหน้าครับผม และแฟนต้าขอใส่ตัดหน้าครับผม แฟนต้าขอใส่ตัดหน้าดีปะวะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาต เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาต่อกันแล้วกันนะทุกคนอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรืออยากให้ผมเปิดแคปอะไรอยากให้ผมวิ่ง NPC ตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะผมเดี๋ยวมาทำให้นะ ก็ ใครอยากได้ล้อสวยๆอย่างนี้ก็มาเปิดแคปได้นะใช่ไหม เดี๋ยวผมใส่ดูแล้วกันล้อทองนะได้ แต่ผมใส่ไม่ได้เดี๋ยวไอ้เหี้ยต้องทิ้งของอีกโอ้ ผมก็ไม่อยากให้คนนะเว้ยอยากแจกคนดูดิสตอมเหรอ ฟิล์มแม่งเลย ใส่ดูแล้วปรับโอ้โห สวยจัดประหลัดบอกอ่ะบอกเลยแต่นี้ล้อเล็กนะ มันเหมือนกันหรอวะ มันก็เหมือนกันนี่หว่าแต่มันล้อเล็กล้อใหญ่นะโอเคครับผมก็ ใครอยากเล่นเกมนี้ก็ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผมก็ฝากด้วยมาเล่นกับผมด้วยนะผมจะ stream วันจันทร์กับวันพฤหัสนะ มาป่วนนะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ